สวัสดีครับ ผมนาย Jutipoom Khotnonkok นะครับ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับคอมพิวเตอร์ในรูปแบบที่ใครๆยังไม่รู้ และผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็คงอยากรู้ไปรูปพร้อมกับผมนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนที่ CPU เลยนะครับ CPU นั้นหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นเคสคอมพิวเตอร์หรือเปล่า ตอบได้เลยว่าไม่ใช่นะครับ CPU นั้นมันไม่ใหญ่เหมือนกับเคสคอมพิวเตอร์นะครับ CPU อันเล็ก แค่นี้ครับจำไว้นะครับ เล็กแค่นี้คือ CPU CPU ถ้าเปรียบกับมนุษย์เราก็จะเหมือนสมองที่จะคอยสั่งการทุกส่วนในคอมพิวเตอร์นะครับ ให้ไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไปในทิศทางเดียวกัน ส่งข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ คอยควบคุมทุกอย่างนะครับ ก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็เราจะมาคุยกันที่ของเมนบอร์ดหรือ motherboard นั่นเองนะครับเมนบอร์ดหรือ motherboard นะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญอีกสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือจะช่วยเชื่อมทุกอย่างในคอมพิวเตอร์นะครับเมนบอร์ดถ้าเปรียบเทียบกับคนเราก็จะคงเหมือนกับร่างกายครับ เป็นแขนขา ช่วยเป็นเส้นท่อใยเหมือนกับเป็นเส้นเลือดฝอยอะไรไงแบบนี้นะครับ เป็นตัวช่วยส่งข้อมูล เป็นตัวเชื่อมทุกอย่างในคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำคัญนะครับเมนบอร์ดเนี่ยขาดไม่ได้เลย ต่อไปคุยถึงเรื่องอะไรดีเอาเป็นแรมก่อนแล้วกันนะครับแรมก็เหมือน ความจำหรือแนวความคิดของคนเรานะครับแรมนี้นะฮะอันนี้อาจจะไม่สวยเพราะอาจจะรุ่นเก่าแล้วแรมก็คือพื้นที่ในความคิดนะครับของคนเราก็เหมือนกับคนเก่งๆนะครับ ถ้าคนเก่งๆเนี่ยก็จะคิดเรื่องได้หลาย ๆ เรื่อง ถ้าคนไม่เก่งอาจจะคิดได้เรื่องเดียวเหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับแรมถ้าแรมยิ่งสูงก็จะคิดในเรื่องได้หลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน อาจจะเริ่มแต่2 4 8 16 32 ไปถึง 124 กิกนะครับ ยิ่งแรมสูงพื้นที่ในการคิดก็จะเยอะ นะครับ ตามไปด้วย แรมเองก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็หาซื้อกันได้ทั่วไปนะครับ ในส่วนต่อมานี่ก็โอ้โหสำหรับคนเล่นเกมนี่คงต้องบอกว่าชอบเลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คงเป็นกราฟิกการ์ด GPU หรือว่าการ์ดจอที่เรารู้จักกันเองนะครับโอ้โหเนี่ยกล่องใหญ่เลย การ์ดจอตัวเนี้ย ก็คือเหมือนตาของคนเราครับ แต่ผมจะไม่แกะกล่องให้ดูนะครับ เพราะเดี๋ยวคงจะเสียเงินหลายๆบาทเหมือนกันเพราะอันนี้ก็ แพงเหมือนกัน ไม่อยากเสียนะ ก็ การ์ดจอครับถ้าเปรียบเทียบกับคนเราก็คงจะเป็นเหมือนดวงตานะครับ ยิ่งการ์ดจอราคาสูงๆภาพก็จะยิ่งสวยเหมือนกับคนเรานะครับ ก็เขายิ่งสูงก็ยิ่งสวย แต่จะไม่เหมือนคนเราตรงที่ว่าคนเรายิ่งอายุเยอะ ก็จะยิ่งตาไม่ค่อยดี แต่ว่าการ์ดจอนะครับ ราคา ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ครับในส่วนสุดท้ายมั้งผมคิดว่าน่าจะเป็น PSU ครับหรือ Power Supply นั่นเอง Power Supply นะครับ ถ้าไม่มีในคอมพิวเตอร์ก็คงไม่มีคอมนะครับ คอมคงเล่นไม่ได้ ก็เหมือนคนเรานะครับ ถ้าไม่กินข้าว ไม่กินอาหารก็คงไม่มีแรงนั่นแหละครับ คือหน้าที่ของ Power Supply Power Supply หน้าตาจะแบบนี้ เนี่ยแบบนี้เลย ก็จะช่วยในการ ให้พลังงาน ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็น CPU การ์ดจอ motherboard แรมทุกอย่างครับหรือว่าแต่เราติดชุดน้ำอะไรแบบนี้ก็จะช่วยให้พลังงานนั่นเองนะครับ